ค่ะกับสวัสดี FC งามๆทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพร พารวยเด้อค่ะ FC ค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้ พามาเที่ยววัดเด้อค่ะเด้อพามาเยี่ยมมาชมวัดเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศวัดนี้แอดว่าเป็นสีงามๆไหมคะแอดก็เลยแวะ จอดรถแวะถ่ายทำเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชมช่องสุภา พร พารวยเนาะค่ะเนาะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ FC เด้อ เข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภา พร พารวยได้เด้อจ้าเด้อค่ะ มื้อนี้แอดสิพาชมบรรยากาศวัดนี้รอบๆวัดเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ FC ค่ะ ไปตามเบิ่งตามชมพร้อมกันเลยเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ ก็ได้มากราบมาไหว้ปู่ขอพรปู่แล้วเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะที่แอดสิพาไปเบิ่งบริเวณรอบๆวัด วัดนี้มีสีหลากหลายสีแอดก็เลยว่าเป็นแปลกๆเด้อค่ะ ค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะเด้อแดดเหลื่อมเปรี้ยงๆเลยเด้อค่ะนี่ เด้อค่ะชื่อวัดเพิ่น FC ค่ะ เพิ่นก็หล่อพระ อย่างสวยงามเลยนะคะเด้อ แต่ที่แต่แดดมันแห้งโพดนะคะ FC ตอนนี้ก็กำลัง บ่ายโมงกว่าๆเด้อค่ะ FC เด้อค่ะ นะคะเนาะ บริเวณรอบๆวัดก็สิเต็มไปด้วยดอกไม้ที่สวยงามเลยเด้อค่ะ FC เด้อค่ะ ค่ะนี่เป็นบริเวณรอบๆวัดเด้อค่ะ FC เด้อค่ะ เป็นวัดที่ สวยงามด้วยดอกไม้เด้อค่ะแอดก็ฮอดแต่เห็นนี่แหละค่ะว่าวัดนี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยดอกไม้ที่งดงาม แอดขี่รถผ่านมามื้อนี้สิไปขายของตลาดนัดเด้อค่ะแอดก็เลยบ่พลาดที่สิ แวะเข้ามาทำข่าวหรือถ่ายทำให้ FC เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าวัดนี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยดอกไม้นานาชนิดเลยเด้อค่ะ FC ค่ะ เด้อค่ะ FC เขาก่อนเขามาวัดแอดก็ได้ไปขอพรจากหลวงพ่อท่านใจกับปู่เพิ่นแล้วเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ ขอพรฝาก FC นำเด้อค่ะเด้อค่ะ ทางวัดเขามาก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่นแต่ตอนเสียที่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายโมงนะคะ อาจสิร้อนแดดแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะแอดสิถ่ายให้เบิ่งศาลาแต่ละหลังนะคะเด้อ FC ค่ะ ซูมเอาค่ะ FC มันแดดร้อนค่ะ สีสันศาลาวัดนะคะเด้อ มีสีส้มสีเขียวอหยังประมาณนี้ค่ะแอดว่าเป็นวัดที่ สีเหลืองกับเหลืองอุยหุยเลยนะคะนี่ ค่ะ เป็น ศาลาของ พระเพิ่นพักเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ค่ะพามาเบิงมาชมและแอดก็บ่พลาดที่สิได้แนวทางดีๆเด็ดๆจากปู่ฤาษีนพเก้ามาฝาก FC คือเก่าเด้อค่ะเด้อซึ่งงวดนี้ก็ทางทีมงานกาพารวยกับโอปอพารวยเพิ่นได้ไปกราบปู่ฤาษีนพเก้าแต่ว่าแอดบ่ได้ไปนำหมู่เด้อค่ะเด้อแอดก็เลยได้แต่โตทางโตเลขมาเนาะค่ะเนาะว่าปู่ฤาษีนพเก้าเพิ่นฟันธงมาตัวใดเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วแอดก็ได้ไปกราบปู่ฤาษีเด้อค่ะ FC เด้อเพิ่นก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายให้แอดว่า ถ้าช่องแอดสิดีไปทางหน้าให้เลข4มาก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถ้าต่อไปคันของช่องพ่อไหวสิดังสิทำรายได้ได้หันให้เลข5ตามมาเนาะค่ะก็ปรากฏว่าธูปเสี่ยงทายของปู่ฤาษีนพเก้าหันก็สิขึ้นมาเป็นเลข4เลยค่ะเด้อของแอดเป็นคนแรกค่ะ เพิ่นเสี่ยงว่า ถ้าจุดพ้อเลข4เป็นเลขแรกหันแสดงว่าช่องแอดสิประสบความสำเร็จอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ตามปู่ฤาษีนพเก้าเพิ่นบอกแอดเนาะค่ะเนาะแอดก็ดีใจอยู่เด้อค่ะเด้อที่สิช่องสิผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็บ่พลาดที่สิเอาแนวทางจากปู่ฤาษีเพิ่นมาฝาก FC เด้อค่ะเด้อค่ะ ซึ่งแนวทางของปู่ฤาษีนพเก้างวดนี้เนาะค่ะ FC อันนี้เด้อค่ะ ปู่ฤาษีนพเก้าเด้อค่ะเด้อปู่ฤาษีติดตามปู่ฤาษีนพเก้าเด้อค่ะ FC ค่ะก็สิวันที่16มิถุนายนเนาะค่ะเนาะ16มิถุนา64นี่เนาะค่ะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ FC เด้อ FC ท่านใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ FC เลขที่ได้มานั่นก็สิเป็น750ค่ะ FC แล้วก็751นะคะเด้อนี่ค่ะ นี่เด้อค่ะเป็นแนวทางจากปู่ฤาษีนพเก้าที่ทีมงานทางกะพารวยกับเบิกทรัพย์นาคีเพิ่นเดินทางไปเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ตัวนี้มาเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันว่ามักบ่ไปจับไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิเป็นแนวทางที่ดีแล้วก็เสี่ยงโชคนำสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อทำบุญทำกุศลไปนำเด้อค่ะเด้อทำบุญไปด้วยค่ะก็สิได้เลขเพิ่นเข้า3โตตรงสิค่ะงวดที่แล้ว45จะๆเลยเด้อค่ะเด้อซึ่งปู่ฤาษีนพเก้าเป็นคนจุดให้กับมือที่แอดไปกับพ่อไหวมือนั้นก็ถือว่าเพิ่นให้โชคมาเด้อค่ะเด้อถ้า FC ท่านใดย้อนคลิปเบิ่งคลิปที่แอดไปบ้านฤาษีนพเก้าหันก็สิเห็นอยู่เด้อค่ะว่าแอดลงคลิปไปแล้วมี4มี5มี7เด้อค่ะ FC เด้อค่ะ ซึ่ง4 5นั่นก็ออกมาทางหน้าก่อนหมู่เลยเด้อค่ะ FC ค่ะ นี่นะคะเด้อ FC ท่านใดก็แคปไว้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้เบิ่งแล้วก็จดไว้ก็ได้เด้อค่ะ เพื่อสิเวลาใกล้หวยออกแล้วสิได้เบิ่งค่ะว่าแม่นตัวนี้บ่จั่งซี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไปเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไปเสี่ยงเบิ่งว่ามันสิเข้ามาบ่ค่ะ เลขตัวนี้เนาะค่ะ ค่ะ เนาะค่ะ FC ค่ะ เป็นเลขที่สวยงามเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ FC เด้อค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ งวดสิมาเนี่ยเนาะค่ะ ก็ขอให้ FC โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่กดติดตามช่องสุภา พร พารวยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ สวัสดีจ้า